สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาพ้อกับยายกิจอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ยายกิจสิมาอัปเดตข่าวสารบ้านกกอกคดีชมพู่ให้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับประเด็นมื้อนี้เด้อค่ะเด้อสิมีเว้าสองประเด็นเนาะค่ะเนาะประเด็นแรกพี่น้องค่ะเรื่อง โฆษณาเกินจริงเด้อค่ะเด้อที่ลุงพลกับป้าแตนเพิ่น ที่คุณอัดไปแจ้งความนะพี่น้องค่ะไปแจ้งความอยู่กรุงเทพไว้แม่นบ่ที่ว่าโฆษณาชาชนิดหนึ่งเกินจริงนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ล่ะบาดนี้ก็มีหมายเรียก1หมายเรียก2อันนี้หมายเรียกที่3เด้อค่ะเด้อมาแล้วแม่นบ่ ประเด็นที่2พี่น้องคะก็สิเป็นประเด็นของน้าแตเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้เนาะน้าแตมีการเคลื่อนไหวพี่น้องคะมีการเคลื่อนไหวเด้อค่ะเด้อเราโพสต์พี่น้องคะ โพสต์คำเว้า เป็นทำนองแบบว่าคล้ายๆแบบว่า เรารู้อีหยังนะพี่น้องคะแม่นบ่เรารู้สึกแบบใดเราเสียใจเรื่องหยังน่ะนะเราสิขออยู่กับพ่อแม่ไปจังซี่นะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะก็สิเกี่ยวกับคล้ายๆแบบว่าเอ๊ะ มันเกี่ยวกับประเด็นคดีบ่เราโพสต์น่ะนะหรือเราโพสต์เรื่องหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิมาคอยวิเคราะห์คำพูดที่เราโพสต์นำไปนำกันเด้อค่ะเด้อ สำหรับอันประเด็นแรกเนาะค่ะเนาะว่าเรื่องประเด็นแรกก่อนค่ะพี่น้องค่ะประเด็นข่าวด่วนเนาะค่ะเนาะตำรวจสภ.กกตูมเนาะค่ะเด้อมามื้อนี้พี่น้องค่ะมาหาลุงพลกับป้าแตนพี่น้องค่ะอยู่บ้านกกอกแม่นบ่ เอาหมายเรียกครั้งที่3มาให้นะพี่น้องค่ะหมายเรียกหยังล่ะพี่น้องค่ะหมายเรียก โฆษณาอาหารเกินจริงละโฆษณายาและอาหารเกินจริงนะ ชายี่ห้อหนึ่งชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าลุงพลบ่อยู่บ่เห็นลุงพลได้พี่น้องค่ะป้าแตนอยู่รับหน้าแทนเนาะค่ะเนาะป้าแตนรับหน้าแทนมาที่นี่เพิ่นก็ตำรวจเพิ่นเอามาให้พี่น้องค่ะมันก็เป็นหมายเรียกที่3เด้อค่ะเด้อหมายเรียกแรกนะพี่น้องค่ะแม่นบ่ว่าหมายเรียกแรกน่ะนะ แบรนด์โฆษณาอันนี้นะพี่น้องคะเพิ่นรับไว้แม่นบ่ครั้งแรกนะเพิ่นรับไว้บัดนี้เพิ่นก็เสียค่าปรับไปแล้วแม่นบ่ 5,000 นี่นะพี่น้องคะบาดที่มันก็มีหมายที่2มาอีกเนาะค่ะเนาะหมายที่2เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาให้ทนายไปแล้วมอบอำนาจให้ทนายนู่นนี่นั่นไปแล้วแม่นบ่บัดนี้มันมีหมายเรียกครั้งที่3เด้อค่ะเด้อมานี่นะแม่นบ่พี่น้องคะบาดที่นี่ ทางป้าแตนเพิ่นก็เลยว่าขอปรึกษา เจ้าของแบรนด์ก่อนเด้อค่ะเด้อก่อนสิไปให้ ก่อนสิไปสภ.กกตูมนะพี่น้องคะแม่นบ่ก็สิไปให้ปากคำนี่อีกต่อไปนะพี่น้องคะแม่นบ่เพิ่นว่าสิขอปรึกษา แบรนด์ตัวนี้ก่อนเนี่ยนะพี่น้องคะเพิ่นจังสิไปเนาะแต่ว่าเพิ่นก็รับไว้แล้วนะพี่น้องคะแม่นบ่บัดที่นี่ มันเป็นคนละส่วนเด้อค่ะเด้ออันนี้เป็นส่วนของสภ.กกตูมเด้อันที่แรกนะอันซาเพิ่นอันยี่ห้อหนึงนะเพิ่นรับไว้แม่นบ่พี่น้องคะอันนั้นเป็นของกรุงเทพเนาะค่ะเนาะเป็นของ อาหารและยาน่ะนะเป็นของอย.นะพี่น้องคะอาหารและยาเนี่ยแหละเนาะแต่ว่าอันนี้นะอันนี้เป็นของตำรวจเด้พี่น้องคะเป็นสภ.กกตูมแต่ว่าถามว่ามันละเรื่องเดียวกันบ่อันเดียวกันบ่ก็คงจะอันเดียวกันนะพี่น้องคะแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็มีหมายเรียกมาหาบัดนี้เพิ่นก็รับไว้เนาะค่ะเนาะรับทราบไว้นะพี่น้องสำหรับอีกกรณีหนึ่งเนาะค่ะเนาะกรณีของน้าแตพี่น้องคะมื้อนี้น้าแตแล้วก็ออกมาการเคลื่อนไหวเด้พี่น้องคะแม่นบ่มาการเคลื่อนไหวบัดนี้เราก็มาโพสต์พี่น้องคะมาโพสต์ไว้เนี่ยนะเนาะแล้วมาโพสต์แบบว่า ใจลึกๆมันก็เจ็บนะว่าซั่นพี่น้องคะเมื่อรู้ความจริงว่าซั่น แล้วก็โพสต์วางซี่เนาะค่ะเนาะ รู้ความจริง รู้เรื่องหยังนะพี่น้องขา แม่นบ่ ข่อยก็เลยงงเด้พี่น้องขา แบบที่นี่แม่นบ่ ใจลึกๆมันก็เจ็บนะว่าซั่น เมื่อรู้ความจริงว่าซั่น เอา หรือว่าคดีมันใกล้จบแล้วบ่พี่น้องขา เป็นหยังจั่งโพสต์จั่งซี้แม่นบ่ เป็นไปประมาณงงๆเด้บัดทีนี้แม่นบ่ ต่อมาพี่น้องขา อีก อันนี้โพสต์ต่างหากเด้พี่น้องขา ต่อมาอีก 10 นาทีต่อมาเนาะ บัดทีนี้ ลาวก็โพสต์อีกพี่น้องขา บัดทีนี้ อันนี้โพสต์นี่มันก็แบบว่าปริศนาอีกพี่น้องขา ลาวโพสต์แบบว่า ใครทำอะไรไว้ ก็รับกรรมว่าซั่นพี่น้องขา ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะ ส่วนน้องว่าซั่น ลาวสิหมายถึงตัวลาวเนาะ ส่วนน้องคนนี้จะอยู่กับพ่อแม่ของผมว่าซั่น นี่ล่ะพี่น้องขา ข่อยก็เลยงงตอนนี้นี่นะ แม่นบ่ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็รับกรรมอะนะ ก็รับกรรมไปแล้วก็ว่าจั่งซี้นะ ส่วนน้องคนนี้น่ะนะ จะอยู่กับพ่อแม่ของผมเนี่ยนะพี่น้องแม่นบ่ แล้วก็โพสต์ว่าน้องคนนี้ แล้วก็โพสต์ว่ากันเรื่องเกี่ยวกับผีบ่พี่น้องขาเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับน้าแตมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็มาโพสต์เด้แม่นบ่พี่น้องขา บาดนี้ส่วน FC เนาะค่ะเนาะ หรือว่าส่วนชาวโซเชียลชาวเน็ตเนี่ยนะ ก็ไปเขียนคอมเมนต์เยอะแยะค่ะพี่น้องขา บางคนก็เขียนบอกว่า รู้เรื่องอะไรก็บอกไปเลยนะ เป็นกำลังใจให้นะแตนู่นนี่นั่นนี่นะพี่น้องขา เพราะว่าทุกคนก็อยากให้คดีจบแม่นบ่ ก็ประมาณนั้นพี่น้องขา สำหรับน้าแตมื้อนี้ลาวก็มาเคลื่อนไหวแบบนี้ คดีหนึ่งของลุงเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเป็นคดีบุกรุกป่าไม้กับป่าสงวนนะพี่น้องขา ก็ตัดต้นไม้แม่นบ่ อันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะเด้อ ก็ยังมีคดีอยู่เด้อพี่น้องขา เพราะว่าอีกสองท่านเนาะ ที่ว่ามีอันนี้นำนะพี่น้องขา อีกสองท่านบ่ทันไปรับทราบข่าวข้อกล่าวหาเด้อค่ะเด้อ ที่ว่าคนหนึ่งนะพี่น้องขา ที่ว่าป่วยบ่ได้ไปพร้อมลุงพลเที่ยวแรกนะพี่น้องขา แม่นบ่ ที่เข้ากรุงเทพฯเนี่ยนะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องขา ท่านนี้เพิ่นก็บอกว่าป่วยเพิ่นบ่ได้ไปแม่นบ่ อีกท่านหนึ่งก็รออยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิรอรับหมายเรียกอยู่น่ะนะพี่น้องขา อาจจะบ่ทันไปฮอดเนาะพี่น้องขา ก็เลยเว้าง่ายว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะ ตำรวจเพิ่นก็เว้าง่ายเพิ่นบ่ทันได้ไปเข้าหาเจ้าหน้าที่รับทราบข้อกล่าวหานะพี่น้องขา นั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าง่ายว่าคดีนี้เพิ่นก็รอนะพี่น้องขา รอสองคนเนี่ย แต่ว่าหมายเรียกออกมาแล้วเด้อค่ะเด้อ สองรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับสองท่านที่บ่ได้ไปกับลุงพลงวดที่แล้วนะ งวดแรกนะพี่น้องขา แม่นบ่ บาดนี้ส่วนวันที่ 22 เนาะค่ะเนาะ วันที่ 22 เมษายนนี่นะ สิฮอดเนาะค่ะเนาะ 22 เมษายนสิฮอดนี่นะ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยแหละเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้องขา ลุงพลกับทนายเด้อค่ะเด้อ ทนายของเพิ่นนี่แหละเนาะ ก็สิได้เดินทางไปอัยการน่ะ มุกดาหารเด้อพี่น้องขา เรื่องป่าไม้นี่นะพี่น้องขา เรื่องป่าไม้กับตัดต้นไม้นี่นะ มานี่เนาะค่ะเนาะ สำหรับลุงพลเด้อค่ะเด้อ บาดที่นี่ก็สำหรับน้าแตที่เพิ่นเว้าปริศนาไว้นะพี่น้องขา นั่นล่ะ เฮาก็เลยมาคิดนำกันเนาะค่ะเนาะว่ามันเกี่ยวกับข่าวอิหยังคืบหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็สิมารายงานให้ฟังต่อไปเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันในไลฟ์สดค่ะพี่น้องค่ะ ไลฟ์สดก็สิเว้ายาวละเอียดกว่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันในไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ